ดีใจ ที่ได้เจอกันอีก หวังว่าคราวหน้า จะหิ้วอะไรมาบ้างนะไม่ใช่มากินฟรี <laughs> โอเค ไม่รู้เข้าใจป่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่น่ารักของป้าทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะลุงคิดอยากกินฮอทพอตนะคะป้าก็เอาที่มีในบ้านเลยนะคะก็มาม่านะคะก็ มาม่าของเรานะคะก็จะมาทำฮอทพอตนะคะก็จะมีนะคะก็จะมีกุ้ง แล้วก็ หมูสามชั้น นะคะ แล้วก็ผักของเรานะคะก็จะเป็นผักบุ้ง นะคะวันนี้ แล้วก็แน่นอนนะคะก็คือมาม่านั่นเอง ค่ะตอนนี้นะคะ รู้สึกน้ำของเราที่ต้มมาก็เดือดแล้วนะคะป้าเพรชชี่จะปรุงรสก่อนนะคะ นี่นะคะตอนนี้น้ำซุปของเราก็นั่นแล้วนะคะก็จะเอาหมูใส่นะคะ ลุงคิดลงมาแล้ว แหมนาฬิกาดี
Hot pot.
ฮอต
Hot pot.
ฮอทพอตนะคะฮอทพอต
Nice.
ฮอทพอตจริงๆใช
Long time not eat that.
่
Nice.
ใช่เอาหมูใส่ก่อน อ่ะหมูก่อนเลยซุปเซิร์ฟ เดี๋ยวก็ค่อย มาม่าเพราะว่าหมูเขาจะสุก ช้ากว่าอย่างอื่นทีนี้หมูทำไม ติดกันนะคะเพราะว่ามันเป็นหมูสามชั้นค่ะ เดี๋ยวกุ้งใส่ด้วย ใส่แต่หมู ก็ตามด้วยผัก อุ้ยลุงคิดนี่ชอบเลยนะคะ สไตล์ฮอทพอตเนี่ย love ร้อนอะลุงคิดไปหันพัดลมมาหน่อยสิขอใช้หน่อยละกัน ขอใช้คน หน้าตาไม่ดีหน่อยคนหน้าตาดีขอใช้คนหน้าตาดีหน่อยอุ้ยได้พัดลมแล้วชื่นใจมันร้อนจริงค่ะช่วงนี้ร้อนมากเนาะ
Yes.
ฝนตกอยู่นิดเดียวโซดาก็อยู่ตรงนี้นะคะคนที่ชอบถามหาโซดานะคะ FC โซดาโซดามี FC ด้วย นะ
We need snow.
<laughs> ฮะก็นี่นะคะแล้วก็ใส่ผักบุ้งก่อน
What do you do if you wake up tomorrow morning and everything is white from snow?
โอ้โห
What's your reaction?
เวอร์พอมแพม
<laughs> Yes. Big one.
โลกมีปัญหาแน่
Big problem. It's like in the movie,
ใช่ ถ้าตื่นขึ้นมาในเมืองไทย มีหิมะเนี่ยแสดงว่า
the day after. The day after.
โลก เตรียมตัวแล้วค่ะพวกเรา <laughs> เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว กลับบ้านที่เราจากมานะคะมาม่าเลยไหม
Sure.
โอเค
Put inside. Nice.
เป็นเมนู ฮอทพอท แบบว่า
What hat pot?
เอาผักบุ้งอ่ะใส่เยอะๆเลยนะคะใส่ไปเลยหมดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าลุงคิดหิวค่ะ ถ้าไม่หิวนี่ไม่ใช่ลุงคิดนะคะ
Mm-hmm.
ต้องหิว เป็นยังไง
Good.
ซุปโอเคใช่ไหม
Samchan okay?
สามชั้นโอเคแน่นอนสำหรับลุงนะคะ
Mm-hmm.
โอเค
Try soup.
อ่ะซุปเลยนู่นนู่นกระบวยอยู่นู่นไปเคลียร์ทีเดียว อันนี้เสร็จ
Mm. Mama soup.
มาม่าซุปสิ นี่นะคะ นี่คือเมนูนะคะ ฮอทพอทนะคะ ฮอทพอท มาม่าต้มยำกุ้งใส่กุ้งนะคะ นี่กุ้งของเรานะคะ เราไม่ได้โกหกนะว่าใส่กุ้งจริงค่ะ
โอเคมาชิมกันนะครับ
กุ้ง โอเค เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ลุงคิดหิวค่ะ โอเค จัดการเลยค่ะลุง เอาที่มัก เอาที่ชอบเลย
I just think you forget that.
ใช่ ลุงคิดบอกว่าป้าชอบลืม โอเค ครับแฟนทางบ้าน ask ทำไมลุง why ลุงคิด like to look ป้าเพชซี่ ทำไม like to watch me I บอก because we stay only two people
I never do that.
<laughs> ลุงคิดว่าฉันไม่เคยทำมาพี่นะมาไปตัดผมมาใหม่นี่น่าจะเหมือนมัสลุมนะคะ มัสลุมก็คือเห็ดนะคะ
Oh,
เหมือนเห็ดเห็ดฟางบ้านเรานะคะ ป้าจะชอบแซวลุงเวลาตัดผมมาใหม่จะบอกว่า mushroom head อะไรนะ
I like to watch my lovely wife.
เอออุ้ยปากหวาน
Yeah.
แกบอกว่าแกก็ชอบดู
<laughs> Yes, sure.
ภรรยาที่น่ารักนะคะน่ารักเป็นช่วงๆไปหลิงหุ้ยนะคะ เอาไหม เอาเลยไหม
Yes.
เอาผักเยอะๆลุงจะชอบแป้งค่ะ นี่เนาะ เพราะว่าเราจะไม่ชอบเส้นเละนะคะ
Yes.
เราจะลวกนิดหน่อย เราก็จะตักขึ้น นี่คือวิธีการกินของพวกเรานะคะ อ่ะซุป
Don't know. Don't know what you say, but it sounds funny. Okay. Take soup.
ลุงคิดบอกว่าไม่เข้าใจที่ป้าพูดแต่รู้สึกเสีย
Mm-hmm.
งจะดูของตลกดี
Take soup gone.
อือฮะ เอาซุปเลย เอาโอ้ยยุ่มอยู่ย่ำยางแบบนี้
I can do myself, please.
เอาดี โอ้ย
Thanks.
น่าจะบอกตั้งนานละนี่ ผัก
Okay.
นี่
Mm.
มันเป็นเมนูที่ง่ายมากค่ะ แต่ว่ามันกินแล้วมันชื่นใจ กินสู้อากาศร้อนเลยนะเนี่ย ยิ่งร้อนเราก็ยิ่งกินของร้อนๆนะคะ เอากุ้งเพิ่มไหม อุ๊ย สามชั้นลุงชอบ
Mm.
เอาสามชั้นไป
Mm-hmm. Thanks.
สามชั้น รู้ว่าชอบ
We can make it like that. You eat the kong, I eat the samjang.
อ๋อ ลุงคิดบอกว่าให้ป้ากินกุ้ง ลุงกินสามชั้น ได้ ไม่มีปัญหา <laughs> ไม่มีปัญหานะ มีแต่ปัญหา อ๋อ ลุงหลีไฟนิดหน่อยสิ ดาว ไร little bit I not want noodle same joke นี่ ซุปนี่อร่อยมากเลยค่ะ
Okay.
ปรุงเพิ่มได้นะคะ เอาผงปรุงรสหมูมาใส่เพิ่มได้ ถ้าเกิดขาดนัวขาดเนยหรือว่าใครจะปรุงใส่น้ำตาลใส่เกลือเพิ่มจัดไปเลย อุ้ย แซ่บ เส้นแซ่บสละละ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
Mm-hmm.
ผักที่ซื้อมาป้าก็ยังไม่เอาลงแปลงนะคะ มีน้องทางบ้านบอกว่าจะลงแปลงเมื่อไหร่นะคะ ก็ คือเรื่องทำสวนนี่ก็ หาเลิกหายามก่อนนะคะ เดี๋ยวเลิกไม่ดี เดี๋ยวผักไม่สวยนะคะ เราต้องมีเลิกมียาม วันนี้ลอตเตอรี่โอเพ่นเนี่ย
Yes.
หวยออกอ่ะ
Mm.
อุ้ยร้อน
Mama and Samchang and ผักบุ้ง work for me. Mm. Oh yeah.
ยังไม่ได้ตรวจเลยหวยออกอะไรนะฮะ
I start to understand <coughs> why Asian people like these instant noodles.
ลุงคิดบอกว่าเข้าใจแล้วตอนนี้ทำไมคนเอเชียชอบกินมาม่า
Yeah.
yes มันอร่อยไง
Mm-hmm. Because they're really good.
ใช่
Yes.
ไม่น่าเบื่อ แคนเอามา adapt many food
Mm-hmm.
เอามาปรับเปลี่ยนเป็นเมนูนู่นนี่ได้หมดนะคะ ลุงคิดบอกว่าแกเข้าใจแล้วเมื่อก่อนแกไม่เข้าใจทำไมคนเอเชียชอบกินมาม่า ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าเกาหลีหรือว่าไทยเราเนี่ยค่ะตอนนี้แกเข้าใจแล้ว
Yeah. They eat it for more breakfast.
ยูไม่ใช่ฝรั่งแล้วไงยูเป็นคนไทยแล้ว
<laughs> They eat for breakfast, for lunch. Oh,
สามชั้น ตอนนี้ลุงคิดไม่ใช่ฝรั่งแล้วค่ะเป็นคนไทยแล้ว
yeah, true.
แกบอกว่าใช่ confirm ใช่ไหม ต้องกินกับกะปิด้วยไหมเอาไหมกะปิกับพริกอ่ะ เอาไหมลุง <coughs> โอ้ย
Hmm? Hmm?
กะปิ
No, no. I love this soup.
เดี๋ยวจะกินอีกค่อยใส่อีกอัน สามชั้นให้ลุง
You can put more noodles. No problem.
เนี่ย ไม่ I not want them same joke ไง
Okay. Oh, okay. Can wait a little bit.
รอก่อน ก็ให้ finish this cup ก่อน ให้มันหมดในถ้วยก่อน
Thanks.
ค่อยใส่
Thanks. You take for yourself too, please. Yeah.
ลองสามชั้นก่อน เหลือเยอะ กุ้งก็ตัวใหญ่ค่ะ กุ้งไซส์ใหญ่ดี ถูกหวยหน่อยเถอะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ 3 ใบ เขาบอกว่าเป็นวันที่ 15 เพราะว่าเขาเลื่อนออกมาเนาะตั้งแต่ 15 เมษา เพิ่งมาออกงวดนี้งวดแรก
Super alright.
Cannot say
Oh.
บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่ขลัง
Secret.
เดี๋ยวไม่สตรอง แกง บอกเลขไปเดี๋ยวไม่ขลัง I can Thai people don't believe ไง If you say so much number อะ
Yeah.
มันจะไม่ขลังภาษาอังกฤษไม่รู้อะไร ไม่สตรอง
<coughs> Sorry.
อือฮึ
<coughs> Excuse me.
อ้าวลุงคิดไม่ได้เปิดไฟเหรอ โอ้นี่หมูสามชั้นลุงจัดไปเลย รับรองหมดนี่ไม่อิ่มก็ไม่รู้ จะว่าอะไรแล้ว นั่นเลยนะ
Wait.
Make maximum.
แดดร้อนค่ะนั่งตรงนี้เหงื่อเต็มคอเลยตอนเนี้ย ยิ่งมากิน hot pot ใช่ไหม กับ hot outside
You have to eat cold pot. Huh? <laughs>
hot hot ข้างนอก
Hot pot.
ข้างในก็ hot pot ข้างนอกก็ hot hot จุงจุงบุย
I can make you a cold pot next time. You know?
ยังไง
A lot of ice cream inside. Huh? Good idea, mate?
อือฮึ
Okay.
ที่จะทำอ่ะ cold pot
Cold pot.
ไม่ใช่ hot pot cold pot อาหารเย็นๆในหม้อเป็นกระมังหรือเปล่า
You think Mama okay?
อือฮึ
Okay.
ทำพี่เพื่อนก็ไร้เสียมโจก
Mm.
เนาะบางคนจะชอบเละๆ
I like al dente. Like the Italian pasta.
อืม
Mm-hmm.
หรือจะชอบไม่ค่อยเละแข็งๆเหมือนสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือน ไม่ค่อยเละมาก ดาวไฟหน่อยสิ
Mm-hmm.
ดาวตรงนี้อยู่มาตรงนี้
Mm-hmm.
ดาวก็
Yes. Okay.
ดีนะเนี่ย มีหมูสามชั้นในตู้เย็นนะคะ ไม่งั้นต้องใส่แต่กุ้งแน่เลย อืม
You want soup?
อืม อือ
Mm-hmm.
เอามาม่าอีกไหม
Hmm?
มาม่า
No. No, no. After I have food.
อืม ลุงคิดบอกก็ใส่อีกไม่หมดแน่ If I put more you cannot eat finish นะ
Mm.
Did it enough?
This is enough.
แดดส่องโซฟา Sun come to the sofa
Yeah. Huh?
โซดาก็นอนสลบสลาย
Yep.
ร้อนค่ะ
For Soda, it's not funny when it's so hot. It's
ถ้าอากาศร้อน ค่ะ
she not like.
โซดาไม่ชอบอากาศร้อนมากๆเพราะว่าขนเขาเยอะ และขนก็ร่วงเต็มบ้านเลยค่ะตอนนี้
She's so passive. She likes to sleep a lot when it's hot.
เพราะว่าโซดา she not like to move because when she move she more hot
Oh, yeah, I can understand.
โซดาจะไม่ค่อยชอบขยับตัวเวลาหน้าร้อนนะคะ
Yeah. So I always take her to my room with the air condition.
เพราะ ยิ่งขยับมันยิ่งร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขนเขาเยอะ ขนาดเราขนไม่เยอะยังร้อนเลยอ่ะ เช็ค ออน
It's so good. I love it. Mm.
วันมันมอกุ้ง
No, for me not. I have to make a break with Gong.
ช่วงนี้ลุงคิดไม่เอากุ้งเลยค่ะไม่รู้แกเบื่ออะไร
Mm-hmm. Mm-hmm. I eat too much. <coughs> But I never เบื่อ some หมูสามชั้น No, never.
สามชั้นลุงไม่เคยเบื่อแต่กุ้งลุงเบื่อคือของทะเลลุงคิดไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ น้ำชาที
Good. Yes.
ดิ้งที
Mm-hmm.
เหมือนคนญี่ปุ่น
Mm.
เวลาเขา สวัสดีอะไรเงี้ย เขาจะ
Yeah. You drink and make สวัสดี And then?
ดีใจ ที่ได้เจอกันอีก หวังว่าคราวหน้า
Yes.
จะหิ้วอะไรมาบ้างนะไม่ใช่มากินฟรี <laughs> โอเค ไม่รู้เข้าใจป่ะ โอเค โอ้ ลุงคิดไม่เข้าใจ <laughs> ที่ป้าพูดนะคะ ก็หมดแล้วนะคะเหลือกุ้งอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ประดับบารมีหม้อนะคะก็ป้าเพชซี่กับลุงคิดนะคะวันนี้เราแบบมาแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าลุงอยากจะกินไล่ความร้อนนะคะ <laughs> ไม่รู้จะไล่หรือว่าเพิ่มความร้อนนะคะก็เลยจัดให้แกหน่อยแกอยากกินฮอทพอตค่ะทีนี้กระจองงอแงแล้วก็เลยจัดให้จริงๆวันนี้ว่าจะทำเมนูอีสานซะหน่อยนะคะ ลุงชอบทำให้ป้าเปลี่ยนเมนูตลอดเลยนะคะ กับปลายังไม่ได้ทำเลยค่ะบอกไม่เอายังไม่มี feel นะคะก็ปลาน่ะ <laughs> วันทุกก็ยังไม่ได้ cook นะคะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะเอาแกงเขียวหวานก่อนไปแล้วกันก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ